คนกรุงเฮฮาเอิงเอย คนเมืองสุขใจ ราตรี ถ้าเป็นนายกต่อไปสูญเสียกันใหญ่ประเทศชาติรัฐบาลที่เขาขลาดหน่วยนาฏอยู่รำไปลาออกไปเถอะมากไปพักผ่อนนอนบ้าน
ไม่ต้องให้ไล่แล้วลาออกไปซะ
ลาออกซะ ไม่ต้องหนีสมสารเพราะเสื้อแดงรอขับไล่ให้เป็นไปตามกลไกของรัฐธรรมนูญกำหนดว่ากันตามตัวบทที่ได้เปิดช่องไว้นิ่งไปเลยนะขุนทหารเพราะรัฐประหารมันล้าหลังแผลเก่ายังไม่จางปี49คงจำได้ใช้กลไกทางสภาแล้วเดินหน้าว่ากันต่อแสงสว่างยังเพียงพอที่ปลายอุโมงค์รำไร การเมืองต้องเดินหน้า อย่าเหลียวหารัฐประหารท็อปบูทอย่าจุนจ้านให้บ้านเมืองวุ่นวาย คนกรุงเฮฮาเอิงเอยคนเมืองสุขใจจ้าจ้า คนเมือง วีระราตรีเอิงเอยเขานี่ทำเพื่อใครจ้าจ้า เฮฮาเอิงเอยคนเมือง
ด้วยอุดมการณ์เป็นที่ตั้งทั้งพลังศรัทธาหล่อเลี้ยงชีวาให้กล้าแข็งเติบใหญ่ คุณวีระราตรีบุรุษสตรีที่เอ่ยนามสองผู้ไม่ครั่นครามต่ออำนาจบาดใหญ่ด้วยยึดมั่นความถูกต้องถูกทำนองครองธรรมแม้ถูกจับจองจำคุกเปอร์ซอแดนไกล
เปซอ
เปซอเหรอคะ
เปซอ
แม่มาปีนี้ต้องใส่แว่นนะแต่วันนี้ไม่ใส่
ไม่เป็นไร
แม่ถูกจับจองจำคุกเปซอแดนไกลไม่ก้มหัวให้อาธรรมแม่ชอกช้ำลำบากตนไม่เอ่ยขอด้วยเล่ห์กลให้รอดพ้นโทษภัยเขาทำเพื่อใครหรือเขาทำเพื่อตนเขาทำเพื่อใครหรือเขาทำเพื่อตนเพื่อผู้ทุกข์ทนผองชนยากไร้จะให้ยอมรับว่ารุกนะเขมรทั้งสองชัดเจนยืนหยัดต่อไปถ้ารับก็จบไม่ถูกธนาคารจากแดนประหารออกมาเริ่มต้นใหม่มาเย้วนอกคุกไม่ต้องทุกข์ทรมานมาเย้วนอกคุกไม่ต้องทุกข์ทรมานบอบช้ำสมสารเกินการรับไว้1 เดือนผ่านมาเพราะอาญาเขมรจะนอนจะเล่นมันบีบเค้นใจกายสิ่งใดกันนั้นยิ่งใหญ่ของหนึ่งบุรุษและสตรีเฝ้าปกป้องปัตภีแม้ชีวีนี้สลายถ้าเป็นเราคงหมอบคลานมือไม้สั่นเอาตัวรอดเพียงผ่านวันคงอิดออดไปไม่รอดนอนจมไข้ ด้วยวิญญาณของผู้กล้าด้วยศรัทธาที่ใหญ่ยิ่งถ้าต้องตายเพราะพูดจริงไม่ไหวติงเฉชัยผ่านคืนวันอย่างเจ็บปวดนอนร้าวรวดกายาคุณวีระราตรีคนกล้าที่ทายท้าธรรมไทย
คนเมือง วีระราตรีเอ้ยเขาที่ทำเพื่อใคร คนเมืองใจ วีระราตรีเอ้ยเขาที่ทำเพื่อใคร
โออานิจาเมืองไทยอปีไปจันไลมา
พูดอะไรพูดอะไรพูดอะไร
ไม่ของหนูมันเป็นการแบบไทยๆไงพูดคำไทย
อ๋อ ก่อนมันพาไปแบบไทยๆ
อ๋อมันพาไป
ไม่ได้ว่าใครใช่ไหม
ไม่ได้ว่าใครไม่ได้เอ่ยชื่อ
ไม่ได้เอ่ยชื่อ
โออานิจาเมืองไทยอปีไปจันไลมาหนีหน้าเหลี่ยมพ้นมาเจอหน้าหล่ออีกจนได้ พระแม่ธรณี
เดี๋ยว พอบอกหน้าหล่อนี่แม่ยกกรี๊ดเลย
อ้าวมันหล่อหลายคนมันหล่อหลายคนไม่ใช่หล่ออยู่คนเดียว
เนี่ยคนร้องเนี่ยพ่อเพลงก็หล่อนะ
หล่อยังไม่เสร็จ หนีหน้าเหลี่ยมพ้นมาเจอหน้าหล่ออีกจนได้พระแม่ธรณีต้องบีบผมมวยใจระทวยน้ำตาเล็ดเหตุเพราะเกิดเหตุอาเพศจนแผ่นดินสั่นไหว เหตุเพราะพรรคเก่าแก่ไม่ยึดมั่นในหลักการเลยละปณิธานที่เคยสาบานกันไว้ประกาศแก้ปัญหาใต้ด้วยการตั้งสอบต. 99 วันไม่รีรอปัญหานี้ได้แก้ไข ผ่านเวลากว่า3 ปียังไม่เป็นรูปร่าง3 จังหวัดยังครวญครางร้องระงมกันหวั่นไหว มีรองนายกหน้าดำๆอยู่ฝ่ายความงอนแงน
ชอบ
มีตัวละคร
ตัวละคร
มีรองนายกหน้าดำๆอยู่ฝ่ายความงอนแง่นกระชับพื้นที่ตามชายแดนจะมีน้ำยาแค่ไหน อีกรองมตตลกแดกอาหารดีดนตรีไพเราะ
ใครรมตตลกแดกอาหารดีดนตรีไพเราะ
ไม่รู้ ไปไหนต้องมีเสียงเพลง อีกรองมตตลกแดกอาหารดีดนตรีไพเราะเคยเห็นหัวเถิกเดินลัดเลาะอยู่ข้างหลังเวทีใหญ่
นี่พอบอกหัวเถิกไม่ต้องมองมา ไม่ต้องมองมาเลย
มันเถิกหลายคนใช่ไหม
นี่เพราะนี่เกินเถิกไปแล้ว ไม่ต้องมองเลย
อ๋อ500,000แล้วว่างั้นเถอะ เคยเห็นหัวเถิกเดินลัดเลาะอยู่ข้างหลังเวทีใหญ่อีกปากกระโถนเทพไทยคือมาแปลงกายอวตารทางวอลเปเปอร์หลังบ้านที่รู้กันว ใน
จ้าจ้า คนเฮฮา
ว่าไปตามกลอน
คนเมืองสุขใจ คนกรุงเฮฮา คนเมืองสุขใจ เวลาราตรี เพื่อใครจ้า ใจ คนกรุงเฮฮา คนเมืองสุขใจ เวลาราตรี เขาทำเพื่อใคร
ทบทวนในการก่อนแล้วหวนย้อนถึงปัจจุบันเกิดการเปลี่ยนแปลงและล้มกระดานของรัฐบาลสมชายเพราะกลไกที่เปิดช่องทั้งรัฐธรรมนูญกำหนดมาด้วยระบบทางสภาจึงตั้งนาวารัฐใหม่ประชาธิปัตย์แกนนำภูมิใจไทยเพื่อแผ่นดินภาพติดตามมากและเนวินสวมกอดให้มันไส้
โอ
มียี่ห้อย
้ ขอภาพกอดกัน
ยังนึกเห็นภาพอยู่ยังไม่ลืม
อ๋อ
ค่ะภาพติดตามากเนวินสวมกอดให้มันไส้มียี่ห้อยน้ำลายย้อยมากแช่มช้อยเชื้อเชิญ
ไปว่าเขาน้ำลายย้อย
ฮะ โอ้มันย้อยเองอะสิ
อ๋อ
<laughs> มียี่ห้อยน้ำลายย้อยมากแช่มช้อยเชื้อเชิญว่าแช่มชื่นไม่เก้อเขินความหลังเป็นอย่างไร นักการเมืองผสมพันธุ์เป็นเรื่องคำขันมานานช้าเป็นเวทีแห่งมายาหาสาระนั้นไม่ได้เป็นเผ่าพันธุ์อันพิเศษที่เขาเซ็ตกันให้แซดทั้งเสือสิงกระทิงแรดลิ้นสองแฉกเรียงลาย
เดี๋ยว
ผสมยีน DNA ปนเปกันไปทั่วได้คุกเข้าจนลงตัวเป็นพันทางแบบหมาไทย
อ๋อผสมกันมาไปมากลายเป็นพันทาง
ใช่พันทางพันทาง
ผสมยังไงนี่
ไม่รู้นี่แหละพันนักการเมืองยังมีเรื่องให้เล่าต่อขอพี่น้องจงอย่าท้อเพราะพวกสสจันไล
จ้าจ้า คนกรุงเฮฮา คนเมืองสากใจ คนกรุงเฮฮา คนเมืองสุขใจ วีระราตรี เขาทำเพื่อใครจ้าจ้า ใจ
บ้านเมืองกำลังลำบากทั้งหากินก็ขาดแคลนพวกสสรีมยกแขนขึ้นเงินเดือนตนเองได้69เท่าคือช่องว่างของคนรวยคนจนผู้ทรงเกียรติไม่สนแม้ร่ำรวยมากลายทั้งร่ำรวยทรัพย์สินของที่ดินก็มากมีร้อยกว่าไร่คือดัชนีค่าเฉลี่ยสสไทยว่าอย่างไรละนายกจะปฏิรูปภาษีการถือครองแผ่นดินนี้ต้องกระจายมากลายพ่นน้ำลายให้ฝันค้างแล้วจะยังไงต่อประชาวิบัติแล้วละนอจะก้าวต่อแบบไหน โครงการไทยเข้มแข็งก็อ่อนแรงโรยราต้นกล้าอาชีพก็ไม่เป็นท่าต่อมาก็ล่มสลายรอยฝันวันฟ้าใหม่ที่ตั้งใจปณิธานไม่ออกฤทธิ์แต่ออกอาการว่าร้อยฝันวันฟ้าสลายกลับบ้านเกิดเถิดอภิสิทธิ์ ไปฟุตปิดที่นิวคาสเซิลถนนสองเลนไปย่างเดินให้เพลิดเพลินจำเริญใจ
จ้าจ้าคนกรุงเฮฮา เอ่ยคนเมือง
จะทำถนนสองเลน
ใช้สองเลน
สองเลนสอง
วีระราตรีเอ่ยช้ำช้ำเพื่อใครจ้าจ้า
จะทำถนนสองเลน
ใช้สองเลนแค่นั้นแหละ
เอาเหรอ
นะท่านนายก
ได้
เลนหน้าเลนหลังเสียงข้างล่างเป็นยังไงเลนหน้าเลนหลังเอ๊ะ ไม่เข้าใจ